ต้นมันชุ่มๆเนาะ เนี่ยเริ่มออกแล้วค่ะทุกคน นี่เห็นนะคะเต็งๆ ช่วงนี้นะคะฝนตกบ่อยมาก ก็เป็นปกตินะคะที่ว่ารากมะนาวมันจะออกช้าค่ะทุกคนเพราะว่ามันกระทบฝนเนาะเนี่ยเริ่มออกละ นี่นะคะแต่แบบนี้ก็ยังยังตัดไปไม่ได้นะคะ อย่างที่บอกนะคะว่ามะนาวแป้นพวงบ้านแพ้วนะคะเขาออกลูกทั้งปีเลยค่ะทุกคนดูชุดนี้มาอีกแล้วดอกมาอีกแล้วค่ะทุกคนและนี่คือเนี่ยชุดนี้ก็กำลังรอนะคะ หลังจากออกดอกนะคะประมาณ สี่เดือน นะคะถึงจะเก็บลูกได้ นี่เริ่มร่วงละ โหดกมากค่ะทุกคน นี่นะคะนี่คือแป้นพวงบ้านแพ้ว ลูกค้าถามมาเยอะค่ะว่าตอนช่วงนี้มันหน้าฝนใช่ไหมคะแล้ว โรคที่ตามมาก็คือแคงเกอร์ แคงเกอร์นะคะจะทำยังไงที่ไม่ให้ต้นมะนาวของเรานะคะเป็นแคงเกอร์อย่างที่ลูกค้าเห็นนะคะก็ต้นเนี่ย เนี่ยต้นของแม่ค้านะคะไม่ค่อยจะเป็นแคงเกอร์เท่าไหร่นะคะจะถามว่ามีไหมมีนะคะ มีนะคะทุกคนแต่ว่ามันไม่ค่อยเห็นนะ เนี่ย นี่สังเกตนะคะว่าใบฟ้าๆนี่ นี่ใบฟ้าๆที่สวนนะคะจะฉีดสาร copper นะคะที่เป็นผงสีฟ้าๆนะคะแล้วก็ผสมคู่กับอะบาเมกตินเพื่อป้องกันหนอนแมลงด้วยนะคะผสมคู่กันฉีดไปพร้อมกันเลยนะคะ นี่ยิ่งตอนที่เขาแตกยอดอ่อนนะคะยิ่งต้องฉีดเลยต้องรีบฉีดนะคะแต่เนี้ยคือยอดอ่อนใช่ไหมคะแต่ว่ามันเป็นยอดอ่อนที่มันแบบออกมานานแล้ว เราจะเริ่มฉีดตั้งแต่ ยอดมะนาวของเขาอะเพิ่งโผล่จากแบบจากกิ่งอะทุกคนเพราะช่วงนั้นแหละแมลงหนอนแมลงมันจะเข้านะคะ นี่ มะนาวแป้นพวงบ้านแพ้วก็จะหน้าตาทรงแป้นๆอย่างเงี้ยค่ะเนี่ย สำหรับลูกค้าที่สั่งจองเข้ามานะคะตอนนี้นะคะทางสวนกำลังทยอยจะส่งตามออเดอร์นะคะตามคิวตามคิวค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นลูกค้าอยากได้กิ่งพันธุ์นะคะต้องจองนะคะช่วงนี้เพราะว่าช่วงนี้รากมะนาวมันออกช้าจริงๆต้องขออภัยลูกค้านะคะที่รอนะคะที่รออาจจะแบบใช้เวลานานนิดนึงปกตินะคะที่สวนอ่ะก็จะมีกิ่งพร้อมส่งตลอดนะคะทุกคน แต่ช่วงนี้คือมันกระทบฝน แล้วมันทำให้ตุ้มตอนของเรานะคะ มันชุ่มไปด้วยน้ำ พอชุ่มไปด้วยน้ำเนี่ย อ่า เหมือนความชื้นเขาเยอะเกินไป รากมันก็จะออกช้านิดนึง นี่ แต่ถ้าเกิดสั่งจองนะคะ จะได้กิ่งแน่นอน ได้กิ่งแน่นอนนะคะ จะไม่มีการแบบแทรกคิ้วให้แน่นอนนะคะ ทุกคน ก็ลองไปหาซื้อเอานะคะ สารเคมีที่แม่ค้าแนะนำไปนะคะ หรือว่าจะสั่งตรงกับที่แม่ค้าก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นสารเคมีที่ที่สวนเราใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ เราก็จะมีซื้อแบบจำนวนเยอะๆนะคะ ก็จะได้ราคาพิเศษ นิดนึง เผื่อท่านใดไม่สะดวกไปร้านปุ๋ยน้ำยาเนาะ แต่สามารถหาซื้อนะคะ ร้านทั่วไปนะคะ ร้านปุ๋ยน้ำยาทั่วไปได้ นี่เรากำลังตัดกิ่งนะคะ กิ่งพันธุ์ที่เราจำหน่ายนะคะ เป็นกิ่งตุ้มตอนนะคะ มีสองแบบ มีแบบตุ้มตอนนะคะ ก็คือเนี่ย ก็คือตัดจากต้น แล้วก็แพ็คจำหน่ายให้กับลูกค้าเลย อันนี้เรียกว่าตุ้มตอนนะคะ แบบนี้ นี่ตุ้มตอนจะเป็นแบบนี้นะคะ และอีกหนึ่งแบบนะคะ ก็คือแบบถุงดำพร้อมปลูก นะคะ ก็จะเอาแบบกิ่งตอนอย่างเงี้ยแหละ แล้วไปชำให้กับลูกค้านะคะ ประมาณ สิบห้า วันขึ้นไปนะคะ สิบห้าถึงยี่สิบ วันขึ้นไป แล้วถึงจะส่งให้กับลูกค้านะคะ เพราะว่า ถ้ารากมันยังไม่ได้นะคะ แล้วก็ชำน้อยกว่า สิบห้า วันเป็นต้นไปอ่ะ เราจะยังไม่จำหน่ายนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้แบบถุงดำพร้อมปลูกนะคะ แม่ค้าชำให้นะคะ ก็สามารถสั่งจองล่วงหน้านะคะ ต้องสั่งจองล่วงหน้าเหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้ตุ้มตอนยังไม่พอเลย นี่เราก็เลยไม่ได้ชำ ไม่ได้ชำทิ้งไว้นะคะสำหรับรอออเดอร์นะคะ ทุกคน เพราะว่าแบบถุงดำเนี่ยจะชำตามออเดอร์เท่านั้น นี่ลักษณะกิ่งก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กิ่งตุ้มตอนเป็นแบบนี้ ความยาวนะคะ ก็หกสิบเซนขึ้นไปนะคะ แต่ว่าเราเลยอยู่แล้วแหละประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ เซนนะคะ ไม่เกินร้อยเซน เพราะว่ากล่องอ่ะบรรจุได้หนึ่งร้อยเซนนะคะ นี่ใครที่อยากได้กิ่งมะนาวที่แบบมีติดรูปเป็นกิ่งทางแยกกิ่งตรงๆนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ คอมเมนต์ได้ request เข้ามาได้นะคะ ว่าอยากได้แบบ กิ่งตรงๆได้ไหมคะแม่ค้าอะไรเงี้ย ได้เลย
น้ำปลาโบกมือเรียกได้นะครับน้ำปลาตาปลาไส้ตันนะครับตาหน่อไม้
นี่ นี่ลักษณะกิ่งก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนื่องจากต้นมะนาวต้นแม่พันธุ์ของเรานะคะ เป็นกิ่ง เอ่อ เป็นต้นแม่ต้นสาว เพราะฉะนั้นเนี่ยกิ่งอ่ะเขาก็จะเป็นแบบลักษณะแบบกิ่งแบบใหญ่ๆนิดนึง อวบๆนิดนึงนะคะ
แดงตาปลาไส้ตัน
นี่
ตาหน่อไม้นะครับ
นี้ ออกลูกทั้งปีจริงๆ อันนี้ก็ยังออกลูกอยู่
ตาหน่อไม้นะครับ
ก็ถ้าหากท่านใดนะคะ สนใจอยากได้กิ่งพันธุ์มะนาวนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ สอง สอง หนึ่ง หก นะคะ ชื่อสวนมะนาวบ้านนนชานะคะ ทุกคนสวนอยู่ที่อำเภอบ้านแพ้วนะคะ จังหวัดสมุทรสาครใครที่อยู่ใกล้ๆมาเยี่ยมชมสวนได้นะคะ มีลูกค้าจะมาเยี่ยมชมสวนอยู่เหมือนกันมาได้นะ มาได้ มาดูนะคะ คนที่ปลูกจำนวนเยอะๆแนะนำ แนะนำให้มาดูต้นแม่พันธุ์ก่อนก็ดีนะคะ ทุกคนเพราะว่าเราปลูกจำนวนเยอะๆเนาะ เอ่อมะนาวเนี่ยประมาณปลูกประมาณหนึ่งปีหนึ่งปีครึ่งนะคะ ถึงไว้ลูกได้ แบบกิ่งตอนอ่ะเขาสามารถให้ผลผลิตได้เลยนะคะ แต่ว่าจะไม่แนะนำให้บำรุงต้นไปก่อนสักหนึ่งปีหนึ่งปีครึ่งนะคะ แล้วค่อยไว้ลูกนะคะ ทุกคน เพราะว่ามันจะทำให้ต้นน่ะมีขนาดใหญ่ เดี๋ยวให้ดูนะคะ เนี่ย ต้นเขาจะมีขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ให้ผลผลิตเยอะนะคะ ถ้าเราไว้ผลผลิตเร็วเนี่ย ต้นมันจะแคะจะแก่นนะคะ จะได้ผลผลิตแค่แค่ล็อตนั้นล็อตเดียว แล้วก็จำนวนไม่เยอะด้วย เพราะว่าต้นมัน ต้นมันเล็กกิ่งมันน้อยนะคะ ทุกคนก็หนึ่งปีหนึ่งปีครึ่งนะคะ อดทนรอไปก่อน